เบิร์ดอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาการรีวิวรถเกี่ยวคูโบต้านะครับผมตัวนี้รถสวยใสไฟรุ่นใหม่นะครับ ไฟสองตาด้วยครับคูโบต้า ARN 214 นะครับผมแอบดูสติ๊กเกอร์เพราะลืม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบดีเซล 15 แรงม้านะครับไปตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเพราะว่าเป็นรุ่น2แถวนะครับของคูโบต้าที่ใช้งานได้ส่วนตัวเป็นหลักก็คือ 2 แถวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ARN นะครับหน้ากว้างอยู่ประมาณ 90 เซนนะครับผมรหัสโลโก้อยู่มุมนี้นะครับ Aero Star นะครับ ARN 214 เครื่องยนต์ไม่เกิน 15 แรงม้านะครับ 3 สูบดีเซล เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เปิดตู้นวดนะครับ ดันมือซ้ายมือขวาดันขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมนี่ระบบข้างในเป็นรุ่นใหม่นะครับผมโดยปกติรุ่น SR เนี่ยครับจะเป็นพลาสติก ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับผมนะ ดึงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ดึงง่ายๆอย่างนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วที่เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ หนาประมาณ 4 มิลนะครับ เราพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ2ชิ้น ถอดใส่ง่ายนะครับ ตามสไตล์ของคูโบต้านะครับผมก็คือ ยกขึ้นไปนะครับ แล้วก็วางแค่นี้ครับใช้งานได้แล้วครับผม มีขาตั้งล็อกให้อย่างนี้นะครับผมอาชาอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เช็ค อันนี้เกี่ยวกับธรรมดาครับ เช็คสปริงดันสปริงได้ปกตินะครับผม รับกดลงก็กดลงอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เช่นเคยนะครับ แต่ไฮไลท์สำคัญของมันของเขาก็คือคันนี้ครับ ตรงนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้นะครับผมเป็นตัวเบรกนะครับ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ เป็นตัวเบรกข้าวนะครับทำงานอัตโนมัติขึ้นลงนะครับ ตัวนี้นะ เวลาไม่ใช้งานหรือจอดรถจะขึ้น เวลาเดินหน้าแล้วใส่ตัวเกี่ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ ผมนะไม่ต้องกังวลเราใช้มือกดอย่างนี้เลย ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับปึ๊บเปิดมาใช้ข่าวสำคัญก็คือตัวนี้นะครับจำไว้นะครับ ผมก็คือจะมีคู่มือการทำงานของสายพานนะครับ ผมจดเอาไว้ด้วยตรงนี้นะครับ วางเราเปิดทีเปิดบนกับเปิดล่างนะครับ เปิดสองอันเลย ตัวบนกับตัวล่างพร้อมกันนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพัดลมนะครับ นี่คือพัดลมตัวที่ต่ำสุด2อันนะครับ ก็คือตัวสกรู1กับสกรู2ตัวนี้เป็นลำเลียงข้าวนะครับ ทุกครั้งหลังการใช้งานเราต้องควรล้างทำความสะอาดเปลี่ยนข้าวนะครับ เพื่อไม่ให้ข้าวตกหล่นนะครับ เราโดยการกดตัวนี้ แล้วก็โยกปล่อยนะครับ อันนี้คือปล่อยนะ ข้าวจะร่วงลงตรงแท็กนะครับ เวลาเลิกเวลาจะใช้งานเราก็กดล็อกออกไปแค่นี้ง่ายๆนะครับสำหรับคูโบต้า ARN ช่องตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องตั้งตัวตะแกรงนะครับผมนะ สายพานมีแค่2เส้น1เส้นทำงาน2คือเส้นสับฟางไม่รู้ถึงเปล่าดูก่อน ตัวสับฟางนะ เปิดฝามาตรงนี้นะ แล้วก็วิธีการหลักการถอดสายพานนะครับ โยกคันโยกอย่างนี้นะครับถอยหลัง แล้วก็ปลดนะครับ แค่นี้เลยเสร็จแล้วดังนั้นดึงตัวนี้นะครับโยกคันนี้นะครับ กดลงครับเอ้ยกดขึ้นครับ กดขึ้นแล้วยกหน่อยหนึ่ง เฮ้ยเอ้ย นิดนึงนะครับแล้วก็จะเปิดตัวสับฟางมาได้ ตัวข้างหลังเปิดฝากระโปรงได้อย่างนี้ครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไขหางปลาลงนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวปรับข้าวสกปรกมากสกปรกน้อยนะครับเราสามารถปรับได้นะครับผมนะ เราไซส์ลงมาอย่างนี้นะครับลงไปสุดอย่างนี้นะครับเพื่อให้ฟางออกเร็วขึ้นนะครับนะในกรณีที่ฟางเราเยอะฟางเราเยอะนะครับฟางเราเยอะข้าวเรายาวเราเปิดถ้าฟางเราน้อยข้าวเราน้อยเราดันขึ้นนะเพื่อเก็บข้าวเพื่อหมุนนวดอีกครั้งนึงนะครับผมนะตัวนี้เป็นระบบสับฟางนะครับ สับฟางใช้งานง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะข้าวยกตรงนี้นะครับ โยกขึ้นสับฟาง โยกลงยกเลิกสับฟางแค่นี้เองครับง่ายมากกับคูโบต้า AR ล็อกเข้าไปเวลาใส่นะครับให้ ตามเดิมนะครับผมก็คือ โยกลงมานะครับแล้วก็ โยกลงมาตามเดิมแล้วก็ใส่สายพานง่ายๆแค่นี้เองจบแล้วนี่คือด้านหลังนะครับดูแลง่ายๆนะครับผม โอ้ อันนี้เป็นมุกนะครับ <laughs> ไม่ครับตัวนี้มันถอดได้นะครับก็คือเป็นตัวสไลด์ ผมนะแค่นี้ ก็คือสามารถถอดได้ใส่ง่ายครับสะดวกอ่ะเราใส่กับที่เดิมกัน จะมีตัวก้านคันโยกตัวนี้นะครับกันข้าวนะครับดูข้างๆนะ ปึ๊บเห็นไหมกันออกไปนะครับเวลาเราจะ ไม่ให้โดนข้าวเรายกขึ้นมาแค่นี้ครับง่ายๆนะครับผมนะเอาไว้สำหรับ กันข้าวเวลาเกี่ยวนะเครื่องยนต์อยู่ใต้เบาะนะครับ ปลดล็อกข้างหลัง ปลดสลักล็อกข้างหลังนะครับแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะครับปึ๊บก็จะเจอเครื่องยนต์นะครับรหัสรุ่นใหม่แล้วนะครับผมซูมเข้าไปใกล้ๆปั๊บเครื่องยนต์นะครับเรารับประกันให้ว่ารถเราไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับเป็นรถตระกูลคูโบต้านะรหัส D662 นะครับผม3สูบดีเซลสตาร์ทมือนะครับมีหม้อน้ำด้านหน้านะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ หม้อน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมชั่วโมงการใช้งานก็หลักร้อยชั่วโมงนะครับผมนะ400-500 ชั่วโมงนะครับเรียบร้อย จากนั้นเราจะพาไปดูใกล้ๆนะครับอุปกรณ์การใช้งานง่ายๆนะครับก็คือตัวแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือตัวจอยควบคุมนะครับตัวนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายกงาขึ้นงาลงนะครับแล้วก็พวงกุญแจนะครับพวงกุญแจมีให้นะครับผมบิดหน้าจอก็จะมีไฟดิจิตอลโผล่ขึ้นมาให้อย่างนี้นะครับผมนะหมุนรอบนะครับเช็คนะครับ คันเร่งจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคู่มือภาษาไทยแปลให้นะครับระบบไฟ ดูตัวนี้ตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ N คือว่างเดินหน้า4 speed นะครับถอยหลัง1 speed นะครับแล้วก็จะมีเกียร์ slow เกียร์ high แล้วอย่างนี้ครับ เกียร์ slow นะครับเกียร์ high นะครับผมนะ มี2เกียร์แล้วก็เกียร์ว่างนะครับผม ขยับมาก็เป็นปรับคอลง auto นะครับแล้วก็สไลด์คอนะครับไอ้ปรับคอลงอันนี้นะครับแล้วก็สไลด์คอซ้ายขวานี้ครับสามารถใช้ auto ได้ทั้งคู่นะครับผมกดปุ่ม auto ขยับมานะครับด้านหลังตัวนี้เป็นตู้นวดนะครับเดี๋ยวจะแปลภาษาไทยให้นวดนะครับตบมาทางซ้ายเป็นตัวเกี่ยวข้าว ตัวเกียร์เกี่ยวข้าวตัวนี้พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นตัวเกี่ยวข้าวล้มเข้าตั้งนะครับมี2เกียร์เกียร์เข้าตั้งนะครับอันนี้เกียร์เข้าล้มนะครับผมนะเดี๋ยวแปลคู่มือภาษาไทยให้ด้านหลังก็จะมีคันโยกนะครับผมนี่เป็นคันโยก ปล่อยข้าวนะครับแล้วก็ท่อส่งข้าวไฟฟ้านะครับผมถังเก็บข้าวเป็นพลาสติกยกดูแลง่ายๆนะครับ เพียงเราแค่ถอดสลักด้านบนนะครับ นี่ ปลดกิ๊บล็อกด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยกออกได้เลยนะครับ ผมยกออกได้เลย ยกออกอย่างนี้ได้เลยนะ ดึงด้วยมือเดียวนะครับ ได้เลยสบายๆนะครับ ผมนะนี่ เราทำการทดสอบปล่อยค่าให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับ ผมนะปั๊มติ๊กแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเรียบร้อย ท่อส่งเข้า2ส่งเข้า1นะครับ ตัวนี้สามารถถอดตรงนี้ได้นะครับ ถอดตรงนี้ได้นะครับตรงที่มีสติกเกอร์แปะนี่คือถอดได้นะครับเนี่ยถอดได้ถอดเพื่อทำความสะอาดนะครับ แนะนำหลังเลิกใช้งานต้องถอดนะครับ เพื่อจะได้สะอาดแล้วก็ไม่ติดขัดนะครับ ไปเดี๋ยวไปรับชมรีวิวตัวเต็มกันนะครับ เป็นยังไงไปครับ ไปครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันทดลองใช้งานจริงกันนะครับกับรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า ARN ตัวนี้ใครได้ไปคุ้มจริงๆนะครับ เพราะใหม่สวย นะครับ ผมเปิดมือเดียวยกมือเดียวล็อกมือเดียวเลย ง่าย easy นะครับเหมาะสำหรับเกษตรกรใช้ส่วนตัวนะครับ เป็นหลักนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับ พูดไปด้วยท่องไปด้วยนะครับ ผมไป ตัวนี้นะครับเหยียบสตาร์ทนะครับเร่งคันเร่ง ยกขึ้นยกลงนะครับ ผม ขึ้นตัวโดนตัวเกี่ยวนะครับ ใส่เกียร์ว่าง test ก่อนครับ ตัวนี้เป็นหยุด auto นะเห็นไหม หยุด auto นะครับ ทำงาน auto นะครับผม เราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเราไม่ auto ก็ยกเลิกปุ่มคำสั่งนะครับผม สไลด์คอนะครับผม ดูตรงนี้นะที่สไลด์คอ สไลด์คอได้นะครับ แล้วสไลด์คอออกได้ โอเคไปครับผม ไป นี่ที่แคบนะครับผม ใครได้สำคัญให้ดูตรงนี้ครับนี่ นะ นะครับ auto นะครับขึ้นลงเองนะ ครับ เราสามารถเลือกปุ่ม auto ก็ได้นะครับที่เฉพาะ ARN เท่านั้นนะครับผมไป ครับตัวนี้ใช้กับคูโบต้า SRJ ได้นะครับผมได้หมดเลยโอเคฝากไว้กับร้านนักวิดีโอกาสนะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับรายงานจากนครปฐมนะครับผม